น้องสกินตัวร้ายอายุกี่ขวบ
ไม่เอาไม่พูด
ฮะ
น้องบอกไม่เอาไม่พูด
สงสัยโตแล้วนะโตแล้ว
ไม่เอาไม่พูด
ไม่เอา
โตยัง
จุจุ
จุไว้
อ่าถามอะไรอะอายุอะไรนะโอเอ็นเหรอโอเอ็นอายุกี่ขวบ
อายุโนสุขังพลัง
อะไรเหรอ
เบอร์หนึ่งอายุกี่ขวบ
9 ขวบครับ
9 ขวบ
เสียงแบบนี้ไม่น่า9 ขวบ
โอบูลลี่
โตยัง
ไม่ได้บูลลี่พูดจริง
เกินผมออกจากเกมละ
ๆเอา
โตกันโตกันยังเนี่ย
ผมอายุ7 ขวบครับ
อายุหนูอยู่หนูอยู่ปหนึ่งนะ
ใช่ครับผมอนุบาลสอง
อยู่ชูนเด็กเล็กหนูเพิ่งเตรียมเรียนเอง
ใช่ครับ
โตกันยัง
อืมยังไม่โต
ยังไม่โต
ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย
ยังไง
อ่าอ่าให้เดาอายุบ้างอะ
เอา
เบอร์สามอายุเท่าไหร่เดาหน่อย
อ่า20
โอ้ ยังไม่ถึงเลย
19
ไม่ถึง
25
โอ้โอ้ผมไม่ถึงไป25
ซักว่าวเป็นแล้วเหรอ
โตยังนี่ฮะ5 6ยัง
พี่บีมไปหาถามเขา
โตกันยัง
โตแล้ว
โตแล้วเหรอเท่าไหร่
เมื่อกี้ยังบอกยังไม่โต
ก็โตตอนนี้ไง ก็ตอนนั้นยังไม่โต
เท่าไหร่ โตแล้วเท่าไหร่
อะไร
อายุ
<laughs> โอ้ จะตอบว่า56แล้วเมื่อกี้เนี่ย
เตอแล้ว
อ่ะเหรอ
ถามอายุอะไรฮะโอ้
ส่วนสูง
อายุโนสุขังพลัง
อ๋อ
ว่าซ่าน
วาซาน คือปอปียังไง
โอ้สาวว่า56เปิดออกมาจิ้งจกอันนี้ก็ไม่เอานะ
พูดไม่พูด
ทำไมดิ อัดคลิปไม่ทันว่ะ
นอนนอนนอนพูดอะไร
<laughs>
ด้วย
อันนี้อยู่บนอันนี้มีตัวมาอยู่บน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อายุ15ได้เป็นอะไร
หืมหืม
สกิน skin ตัวร้ายอะไรนะว่าอะไรนะ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่ใจ
โอ้
เธอเราโดนลุมเนี่ย
กำลังไปช่วย
โอ้ยสองทางเลยอะ
โตยังโตยัง
รู้ข่าวว่าเด็กเปิดออกมาจิ้งจก
โอ้ยผมโดนผมโดน
อยู่บนหลังคา
อย่าเพิ่งจิ้งจกอย่าเพิ่งจิ้งจก
ฟังไม่ชัดว่ะฟังไม่ชัดว่ะเสียงน้อง
จิ้งจกอย่าตายอย่าเพิ่งจิ้งจก
อืม
เสียงไม่ชัด
โอ้
เอา
ว่ะ
จิ้งจกตายจิ้งจกตาย
ว่าแล้ว
เสียงไม่ชัด น้อง
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วไปฆ่าเลย
น้องเสียงสะดุด
มันอยู่ไหนอะ
ในใจเสมอ เธอยิงมันสิ
มันอยู่ตรงไหนล่ะ
อืม
ก็บอกว่าในใจเสมอ
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจเธอว่ะ ต่อไปเป็นเราวะฮะ เขาเลย อายุ15ได้เป็นอะไรเหรอ
เป็นพี่น้องครับ
ไอ้กำลังจะบอกว่าอายุ15มันเป็นสาวลำวง
ไม่ มาใส่กระโปรง ว่าแวมแวมว่า
เอาออกมาจากโรงพยาบาลเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เดียวกันสีธัญญาเดียวกันเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ เราว่าจะไปซื้อยามาให้
ซื้อที่ไหนก็ไม่หาย
อืม
อย่า
เราไม่เถียง
อย่า อย่าทิปอย่าทิป
ยาอะไรวะ
อย่าทิป
เออไม่รู้จัก
อ้อ
อร่อยนะ
ว่าซ่า จะมาเป็นโมยันยัง
มันทักทายอ่ะมันทักทายทักทายหน่อย
เอ๊ะ เอง
คนบ้าอะไรยิงลม
เอา ทักทายไง
ทักทายอีกทักทายอีกทักทายทักทาย
สกิน สกินตัวร้าย skin ตัวร้ายต้องได้ที่หนึ่งนะ skin ตัวร้าย
ท่องไว้ในใจว่าจิ้งจกแล้วกัน
จิ้งจกยัดไส้จิ้งจกจิ้งจกจิ้งจก
เอา
ตายตาย
ไหนวะ
ในใจเสมอ
นี่
เอา
มันอยู่พุ่มไม้มันอยู่พุ่มไม้นะไงมันอยู่พุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มไม้
แตกแตก
เฮ้ย คนบ้าอะไรยิงลมก็ตาย
อยู่ไหนวะ
นี่อ่ะเฮ้ย
เอาอยู่ไหนอะ อยู่กับน้องเหรอ
ตี เฮ้ยกันเนาะตีว่ามึงน่องเล่น
ความหวังของโลกความหวังของโลก
น่อง
ยิงลมคมกิบ
อ๋อ
ยิงอะไรก่อน
ยิงมัน
ยิงอะไร
สาม
เธอมีระเบิดไหม
ไม่มี
ถามไม่เฉยไม่ต้องใช้หรอก เธอทำอะไรมันวิ่งไปซ้ายแล้ว <laughs> เธอขวามือ
อ้าวอยู่ไหนวะ
ขวาขวาขวา เฮ้ย
มันจะล้นล้นล้น
ยิง ยิงลมจัด
ล้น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 
<laughs> เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
อื้อหือเอ้ย
แอคหน่อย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 
แอคหน่อย อื้อ
ไม่ได้สวยนะ
<laughs>